สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ริมชายหาดบางแสนค่ะทุกคน
บางแสน
โอ้โห มันไม่โฟกัส ดูอาหารพวกเราสิ อืมข้าวผัดจานโคตรใหญ่อ่ะ
เขาตั้งจานใหญ่เนาะ
ตอนนี้เรามาด้วยกัน ตอนนี้มีอยู่สามคนนะคะ มีพี่จำบอลมีเหลิมชัย แล้วก็มีวันญาพรนะคะ
ถึงไหนแล้วหนู
ส่วนวี พี นั้นกำลังตามมา ทุกคนมันแบบ
อีกสองโล
เหลิมชัยโดบอีกแล
เร็ว้ๆเอา
ว โดบอีกแล้ว โดบอีกแล้วเท่านี้ โอ้ย
โบจิโบ
โลกกับบ่ได้หรอกจ้าเจมมาจะนอนน้ำมือนี่
หยุดหยุดหนูนอน
ฮะ หยุด หนูหยุด
ไอ้ทำทารับหูรับตาไปไม่รู้เรื่อง
หนูหยุดความคิดนั้นของหนู
โอ้ยไอ้เป็นคนไอ้กิน
เดี๋ยวเรารอ วี พี อยู่นะคะ เดี๋ยวเรากินรอ
เขามอมเราแล้วนะมอมเรามอมเราละ
เออ
แต่บอกว่าไฟ
เพื่อเขาจะได้อาจจะเบอร์
<laughs> สูก็ต้องมาไม่ก็ได้ ลงมาเล่นข้างล่างก็ได้ ก็ได้อานิสงส์
ตามมาติดๆกับ ผักกระเฉดหมูกรอบของโปรดมายพร
นี่ก็ได้อานิสงส์
ต้มยำน้ำใสทะเลรวมค่ะ มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็หอยคาแรงลวก เรื่องของหอย โว้พี่น้อง
ไม่ได้ลดดอกเด้อหุ่น
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ทำหน้าไปขึ้น เจ็ดสิบห้าอยู่เนาะ
<laughs> พิกัดร้านนี้เลยค่ะ
จากหกสิบเก้าขึ้นไปเจ็ดสิบห้าแล้ว
โต้รุ่งซีฟู้ดริมชายหาดบางแสน
อันนี้อร่อยมาก
มาใคร
มากินแซ่บๆด้วยกันค่ะ ลมแรงมาก
ตอนนี้หนูไปนอนกรุงเทพ
ไข่เจียวฟูๆจ้า ไข่เจียวร้อนๆ โอ้ย ของโปรดไอวี่หัวกะมาหอด
จะไปเปิดสองสามพัน
แล้วหัวกะมาหอด มามามาทุกคน อืม
เลยช่วยเราไป
มาแล้วพี่น้อง หมูกินจนว่าสิเบิดแล้ว
โอ้ยเขาก็สั่งมาก
จังแม่นหลงทางไปทางใด อืมนั่งนนก็ได้ลูก ฉันสั่งไข่เจียวกับยำมาให้แล้ว ไม่ต้องห่วง
มันต้องเป็นยำวุ้นเส้นไง
ฮะ ก็สั่งยำวุ้นเส้นทะเล
มันไม่วุ้นเส้น
กินคือเกากินรส
เลิศดีแซ่บสดมาก
มามา ทุกอย่างได้เยอะมากแล้วก็อร่อยมากด้วย มาพี่น้องแซ่บๆน้องกันค่ะ